หลังจากที่เราได้ไปเที่ยวชมวัดมหาธาตุและได้ไปกราบสักการะพ่อขุนรามคำแหงแล้วนะครับ เราก็จะปั่นจักรยานไปที่วัดที่อยู่ไม่ไกลจากวัดมหาธาตุนะครับ ก็คือวัดตะพังเงินนะครับ คือก็มองเห็นอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวจะปั่นออกอ้อมไปทางด้านหลังนะครับ ก็จะถึงวัดตะพังเงินนะครับ มองเห็นอยู่นะครับ นี่ครับถึงวัดตะพังเงินแล้วนะครับคำว่าตะพังก็คือสระน้ำนะครับ คือวัดตะพังเงินก็คือวัดที่อยู่ริมสระ ด้านทิศตะวันตกของวัดมหาธาตุนะครับ โน่นนะครับแล้วเจดีย์ตรงโน้นเราจะเดินไป ชมแล้วก็ไปกราบพระตรงนั้นนะครับ ครับด้านซ้ายนี่ก็คือตะพังหรือสระน้ำนะครับ โดยวัดตะพังเงินนี้ก็จะตั้งอยู่ริมสระน้ำนะครับ ก็ภายในพระวิหารก็เป็นเสาศิลาแรงนะครับ ก็มีพระประธานเป็นพระพุทธรูปปางมารพิชัยนะครับ แล้วก็จะมี เจดีย์องค์ใหญ่เป็นประธานนั่นก็คือเจดีย์รูปทรงเข้าบินนะครับ อันนี้เป็นบริเวณโดยรอบ วัด ตะพังเงินนะครับ เนี่ยเห็นเจดีย์ชัดเจนนะครับ ครับหลังจากกราบพระเสร็จเราก็จะเดินกลับออกไป ปั่นจักรยานต่อไปอีกวัดแห่งหนึ่งนะครับ นี้อากาศก็ มาในร่มไม้ก็ร่มรื่นพอสมควรครับลมเย็นๆนะครับ ไม่ร้อนมากนะครับ แต่เราก็จะปั่นจักรยานไปที่อีกวัดหนึ่งนะครับ ที่อยู่ไม่ไกลกันมากนักนะครับ น่าจะเป็นวัดศรีสวายนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับของข้างทางในการปั่นจักรยานภายในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะครับ ก็จะ มีร่มไม้มีต้นไม้นะครับ ต้นมะขามต้นหมากขามนะครับ ครับก็ผู้คนนักท่องเที่ยวนะครับ ก็จะปั่นสวนไปสวนมาอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่า วัดที่อยู่ในอุทยานประวัติศาสตร์นี่ก็อยู่ไม่ไกลกันมากนักนะครับ แต่เส้นทางในการปั่นจักรยานนั้นก็จะปั่นโค้งไปโค้งมานะครับ ถ้าเราจะเดินถ้าเรา ไปในรถไฟฟ้าหรือรถรางนะครับ ก็ถ้าลงเดินไปก็ไม่ไกลกันมากนักนะครับ แต่ถ้าปั่นจักรยานแบบเพลินๆก็ปั่นไปเรื่อยๆโค้งไปหาอีกวัดนึงนะครับนี่ครับก็ ด้านหน้านี้ก็จะเป็นวัดศรีสวายนะครับ เดี๋ยวก็จะจอด ตรงนี้เพื่อไปชมภายในตัววัด ครับตอนนี้เราก็มาถึงวัดศรีสวายแล้วนะครับ แล้วก็จะเดินไปด้านในนะครับ สำหรับวัดศรีสวายนะก็จะอยู่ห่างจากวัดมหาธาตุนะครับ ประมาณ 350 เมตรโดยประมาณนะครับ จะตั้งอยู่ทางทิศใต้ของวัดมหาธาตุก็ไม่ไกลกันมากนักนะครับ ภายในวัดศรีสวายนะครับนี่ครับนี่เป็นรูปจำลองนะครับ ของวัดศรีสวายรูปเขาเรียกว่ารูปสันนิษฐานนะครับ ว่าในรูปทรงน่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือภายในวัดก็จะประกอบด้วยนะครับ ปาง3องค์นะครับ เป็นศิลปะสมัยลพบุรีนะครับ ด้านหลังนั่นนะครับ เขาก็สันนิษฐานว่าปางสามองค์นี้น่าจะเป็นเทวสถานของศาสนาฮินดูนะครับ แล้วก็โดยมีการสร้างพระวิหารขึ้นด้านหน้านะครับ นี่คือเสาพระวิหาร เราจะเดินไปด้านในที่เป็นที่ตั้งของ ปรางสามองค์นั้นนะครับนี่ครับนี่ปรางด้านในนะครับ ก็จะเหมือนเป็นเทวสถานนะครับ ของศาสนาพราหมณ์หรือศาสนาฮินดู ก็ถ่ายภาพเสร็จแล้วก็จะออกมาด้านนอก อันนี้เป็น วิหารที่เขาสร้างขึ้นมาด้านหน้าของพระปรางสามองค์นี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะออกไปด้านนอกนะครับ เพื่อที่จะปั่นจักรยานไป อีกวัดหนึ่งนะครับ ซึ่ง เส้นทางต้องวางแผนดีๆนะครับ มันก็จะคดเคี้ยว วนไปวนมานะครับ ถ้าเราไม่วางแผนในการปั่นหรือจะ ชิวๆปั่นแบบชิวๆก็ปั่นไปเรื่อยๆนะครับ ตามเส้นทางที่มีให้ปั่นนะครับ นี่ครับก็จะโค้งไปโค้งมา แต่ สองข้างทางก็ร่มรื่นดีครับ อากาศไม่ได้ร้อนมาก ก็จะให้ชมบรรยากาศภายในอุทยานกันแบบยาวๆเลยนะครับ สองข้างทางที่เราปั่นจักรยานไปนะครับ อากาศก็ ร่มรื่นดีนะครับ ก็มีต้นไม้มากมายนะครับ เดี๋ยวดูกันยาวๆครับกับบรรยากาศภายในอุทยานก่อนที่จะไปถึงวัดอีกแห่งหนึ่งนะครับ เส้นทางที่เราปั่นจักรยานผ่านไปนี้นะครับ ก็จะผ่านโบราณสถานหลายที่นะครับ แต่บางที่เราก็ไม่ได้แวะนะครับ ก็ จะปั่นจักรยานผ่านไปเลยนะครับ ก็ เน้นปั่นจักรยานโดยรอบก่อน จุดไหนที่เป็นจุดใหญ่ๆ ถึงจะได้แวะเข้าไปชมนะครับ ในโบราณสถานแห่งนั้นนะครับ เราปั่นจักรยานมาสักพักใหญ่ๆครับก็จะมาถึงวัดสะศรีนะครับ วัดสะศรีก็จะเป็นวัดที่มี ทัศนียภาพที่สวยงามนะครับเพราะเป็นวัดที่อยู่บนเกาะกลางน้ำ วัดสะศรีนี้ก็จะตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ของวัดมหาธาตุนะ ก็จะห่างวัดมหาธาตุพอสมควรนะครับ เราก็จะเดินข้ามสะพานไปที่เกาะกลางน้ำที่เป็น บริเวณที่ตั้งวัดนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นเหมือนเป็นสระน้ำขนาดใหญ่นะครับ ด้านซ้ายด้านขวานะครับตรงกลางก็จะเป็นเหมือนเกาะนะครับ เป็นเหมือนเกาะที่ เป็นที่ตั้งของวัดสะศรี ในวัดสะศรีนี่ครับก็จะเป็นวัดที่ มีจุดเด่นก็คือ มีเจดีย์ประธานทรงลังกานะครับ ด้านหน้าก็จะมีวิหารขนาดใหญ่ เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูป ปางมารวิชัย พระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับนี่คือวิหาร ด้านหน้าของ เจดีย์ประธาน แล้วก็ยังมีเกาะนะครับที่เป็นที่ตั้งของพระอุโบสถนะครับเกาะขนาดเล็กตรงกันข้ามกับ วิหารใหญ่นะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณโดยรอบวัด เมื่อเราได้ชมวัดเสร็จแล้วก็จะเดิน ข้ามสะพานจุดเดิมที่เราเดินข้ามมาตอนแรกนะครับเพื่อที่จะ ปั่นจักรยานออกไปที่จุดอื่นๆต่อไปนะครับ เมื่อชมวัดสะศรีเสร็จแล้วนะครับเราก็ปั่นจักรยานออกมา ก็มีโบราณสถานอีกหลายที่นะครับที่เราไม่ได้แวะเข้าไปชมแล้วก็ถ่ายภาพมานะครับ ก็ เลยเวลาด้วยนะครับนี่เขาจะปั่นออกมาด้านนอกนะครับด้านขวามือก็คือวัดมหาธาตุอันนี้ก็เป็นทางที่เราเข้ามาครั้งแรกนะครับวันหลังมีโอกาสก็ได้มาชมโบราณสถานนะครับในอุทยานประวัติศาสตร์sukhotai นะครับที่เรายังไม่ได้ชม ด้านหน้านี้ก็คือทางที่เราเข้ามาครั้งแรกนะ ทางออกกับทางเข้าก็เป็นจุดจุดเดียวกันนะครับด้านขวามือก็เป็นที่จอดรถราง ด้านซ้ายก็เป็นทางที่ผู้ชมต้องเดินผ่านนะครับซื้อบัตรเข้ามานะครับซื้อบัตรผ่านประตูเข้ามา ขาออกเราก็ปั่นจักรยานออกได้เลยนะครับแล้วก็เอารถไปคืนเขานะ ลานโอมตรงโน้นนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ผมก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ